แวะมาคุยพี่ๆเพราะว่าเดี๋ยวพี่ๆบอกว่าผมหายตัวอีกไม่หายนะครับ ไม่หายไม่หาย ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ทุกช่องนี่แหละ ช่อง ไม่ตาย ส่งใจต้นเนี่ย อ่ะ เอา แชร์อะไรไปไหน อ่ะ <laughs> น่ากลัวเหลาแชร์ไลน์นี่แชร์ไลน์นี้น่ากลัวเหลา แชร์ไลน์เคยดู ยิ่นไม่หายแต่อยู่ฮ่องกงฮ่องกง ฮ่องกงคืออะไรฮ่องกงพี่แจ ไม่จริงๆตาฟ้าอะไรนะแต่ผมอะ บางทีก็แบบ เหนื่อยมาแล้วก็แบบเอ้ย น่าจะแบบไม่รู้จะพูดอะไรก็เลยไม่ได้ไลฟ์ สวัสดีครับพี่ฟาโร พี่อาร์สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับแวะมาพูดคุยกันเล่นๆ โอ้เมื่อวานผมไปดูนี่มา โคตรโหดเลยอะ ไอ เนี่ยที่พลอยพีเคกับ ก็ญี่ปุ่นหรือจีนวะ5 รุม 1อะ เทพ5 คนรุม 1โคตรโหดเลย โคตรมัน ญี่ปุ่นใช่ปะ พี่เคนกดได้ไงคนเดียว2 ล้านกว่า โคตรโหดมือไวมากเลยสวัสดีครับพี่โชคสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ เคยผูกพัน ช่วงนี้ เลื่อนดู TikTok อย่างเดียวไม่ค่อยได้ไลฟ์ คนอื่นหายไปไหนมัน พี่ไออะไรอยู่ พี่ตั้มเป็นไร สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆนะครับสวัสดีทุกคนนะครับฝากแท็บหน้าจอ สัก 3,000 สัก 3,000 เดี๋ยว ขออังเปาหน่อยพี่ๆนี่วันนี้มาเอาเปาตรุษจีนวันไหนวะ ตรุษจีน วันพุธที่ 29เอาใกล้แล้วนี่ วันพุธนี้ จริงๆใช้กดโหดมาก กดโคตรโหดอ่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ 10M แล้วคิดดูว่าฝั่งนู้นตั้ง5 คนน่ะพี่เคนเกือบไล่ทัน โหดมาก แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแบบพีเคใหญ่ๆแล้วปะ เหมือนไม่ค่อยเห็นแล้ว สวัสดีครับพี่ คุณกรณ์สวัสดีครับ ใจ เอซี พี่แม็กสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ ไป เรื่องราวที่ผ่าน พี่ปีศาจหัวกล้วยสวัสดีครับ สวัสดีครับผม เดี๋ยวอาทิตย์หน้าน่าจะมีคลิปสนุกสนุก เพราะว่าเพิ่งไปถ่ายมา ไปถ่ายอะไรมาว่างอ่ะอาทิตย์ที่แล้วไปถ่ายมา2 คลิป อ๋อพี่แม็กโฮเอ็ม น่าจะสนุกอ่ะพี่น่าจะสนุกอ่ะอาทิตย์หน้า ใช่ปะ เออไม่รู้ว่าลงอาทิตย์หน้าไหม พี่สมุนโน้ตพี่สมุนโน้ต พี่สมุนโน้ตสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวยมาก นายน้อยเห็นยังไงพี่
กำลัง เห็นแล้วครับเมื่อเช้ามาส่งของขวัญแล้ว
อ๋อ
กำลังทำคอนเทนต์อยู่ดอกกุหลาบครบ40,000 ดอกเดี๋ยวจะไปส่งให้
โอ้40,000 ดอเลยเหรอพี่
มันถ้ามัน universe มัน45,000ไง
อ๋อโอ้
ผมจะไปขอลายเซ็นใส่ตรงนี้ไง แล้วก็จะมาจุ่มแจก
ครับพี่
FC
พี่ไปกดดอกกุหลาบกันได้นะครับคนละ
แต่ถ้าเป็น universe ก็ส่งให้คนที่ส่งให้เลย
อ๋อ
มาคุยกับพี่ตั้มวันนั้นว่า พี่นิกกี้ไปถ่ายอะวันอังคารใช่ไหมสมมติถ้าวันนี้ได้ก็วันอังคารเดี๋ยวเราเจอกัน
อ่าครับอ๋อวันอังคารเขาไปถ่ายกับพี่ตั้ม
ใช่ใช่
ไปกดดอกกุหลาบกันได้นะครับพี่ พี่จอมยุทธสวัสดีครับแล้ว พี่สมุนโน้ตใช้เวลาวาดนานไหมครับรูปนี้
วาดเมื่อวานครับ
โหก็วันเดียว2 วัน
2 วันประมาณ2 วันผู้ชายจะวาดช้าหน่อยถ้าผู้หญิงจะไวหน่อย
เพราะอะไรพี่
ไม่รู้ผู้ชายไม่ค่อยได้วาดไงไม่ถนัด ไม่ค่อยมีแรงเวลาวาดผู้ชายไม่ค่อยมีแรง
อ๋อแล้ว ผู้หญิงตรงไหนวาดง่ายสุดพี่
ผู้หญิงเหรอผู้หญิงมันจะวาดง่ายตรงผมเวลาผมอย่างเงี้ยมันจะเป็นผมเซ็ตไงผู้ชายจะเป็นเงาเงามอมนันแต่ผู้ชายจะเป็นผมยาวไปเลย
อ๋อ อ๋อ
พี่ FC มาส่งหลานได้นะไปส่งสองรูปเลยส่งพี่เบียร์ด้วย
เฮ้ยรอคู่เลย
หลอกคู่เลยใช่จะถ่ายรูปคู่เลย
สวยครับสวยสวยพี่ส่งดอกกุหลาบได้นะครับ พี่มอสสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
หรือถ้าใจดีก็มายิงยูนี้ได้เลยครับผมอยู่ศรีสะเกษนะบอกทุกคนก่อนผมอยู่ศรีสะเกษมันก็เลยต้องมีค่าเดินทาง
วาดไออินเหรอวาดแล้วครับเขาวาดผมแล้วพี่สมุนโน้ตวาดผมแล้ว วาดตอนผมเป็นดาวรุ่งอ่ะพี่สมุนโน้ตวาดผมแล้ว
ใช่ว่าตอนเป็นดาวรุ่งช่วงนั้นกำลังเป็นดาราสตัวยูอยู่
ยังไง
ผมเมื่อวานมีคนมาขอให้วาดบิ่มบิม ผมก็เลยบอกว่าผมวาดทั้งโกลันฮาน่าเปียโนเรือแตกหมดแล้วนะถ้าวาดบิ่มบิมเรือจะแตกไหม
คิดดีๆคิดดีๆ คนได้วาดอะคิดดี
พี่ๆเขาเลยบอกว่าเอาไว้ก่อนไหมเขากลัวเรือแตกเพราะว่าผมว่าคนไหนก็เรือแตกหมดเลย
ๆสวัสดีครับพี่ปีศาจหัวกล้วยว่าไงครับพี่ พี่ปีศาจหัวกล้วยไปส่งดอกกุหลาบให้พี่สมุนโน้ตหน่อยเร็ว
ก็เลยตั้งไว้50,000เอาแค่40,000ก็พอแล้วครับไม่ต้องถึง50,000เด็กเจนน้อย
บอกเขาทีจ้างลบเท่าไหร่ยูนิลูกหนึ่งพี่ไปส่งให้พี่สมุนโน้ตเลยเดี๋ยวพี่สมุนโน้ตลบให้ ยูนิลูกหนึ่ง
จ้างลบเลยเหรอ
ได้พี่ปีศาจหัวกล้วยกล้าส่งเขาก็กล้าลบพี่
ถ้าส่งปุ๊บนี่ลบเลยตอนนี้เลย
ได้ส่งปุ๊บลบเลยพี่กล้าไหมล่ะ
ส่งปุ๊บลบเลยแล้วผมเดี๋ยวผมวาดใหม่ได้ไม่เป็นไร
ใช่2 วันเองแต่พี่ส่งปุ๊บเลย อยู่นี่ปุ๊บยางลบมีเลยยางลบอยู่ใกล้ๆแล้ว
แต่ลบก้อนนี้เลย
ใช่นี่ไงก็เตรียมแล้วเนี่ยไปเร็ว
อันนี้นายน้อยไม่ขึ้นเหรอครับ
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไลฟ์ครับเพราะว่าเขา
อ๋อ
ทำงานหนักในช่วงนี้
วันนี้ถึงว่าถึง4 ทุ่มรอดูบอล
อ่า แต่เขาก็แวะอยู่ใน TikTok นี่แหละเขาก็เล่นเล่น TikTok เล่นเล่น สวยมากครับพี่พี่แล้วสมมติถ้าแบบว่าคนอื่นอยากวาดนี่ต้องทำไงพี่แบบ
ก็ทักข้อความมาได้เลยครับ
อ่า
ถ้าเหมือนอย่างรูปพี่เบียร์เนี่ยพร้อมกรอบ5ใบแดงครับ
อ่าห้าใบแดง
พร้อมกรอบ ลมเดินทาง
เฮ้ย
ใช่
ใครอยากแบบว่าวาดแฟนวาดอะไรก็ไปได้นะครับพี่พี่ แบบเนี้ยใกล้วันวาเลนไทน์อะไรเงี้ย
ใช่ใช่วันเลนไทน์ยังทันอยู่ครับเดือนนี้เต็มคิวเดือนนี้ถ้าตอนนี้จะได้คิวเดือนหน้านะ
อืม อ๋อเดือนนี้เต็มหมดแล้วใช่ไหมพี่
ครับผมเดือนนี้เต็มแล้ว
โอ้
สวยมากครับคุณครับพี่สาระ มาหา FC ขาหื่น เมื่อกี้ลงรูปว่ายังไม่เสร็จลง3 ชั่วโมงคนดู17,000เร็วมาก
โห
รูปพี่หนุก
ห้าใบเหลืองไม่ได้เลยได้แค่กรอบพี่ห้าใบเหลือง
5 เมตร
ให้เขาวาดคู่ซาฟารีไม่ได้ไม่ได้ วาดรูป อะไรอะพี่ <laughs> อะไรอะพี่นักศึกษา พี่เนียบสวัสดีครับ โอ้ถ้าพี่เนียบนี่กรอบหนึ่งไม่น่าพออะเพราะว่าสาวๆเยอะน่าจะต้องแบบหลายแผ่น
หลายรูปเลยใช่ไหม
หลายรูปเลยหมายถึงนี่ผู้สาฟ้า
โอเค ขอบคุณนะครับ FC การเรียนมาส่ง
ไม่ได้พูดแต่วาดยากพี่นารุโตะ
แล้วมา ส่งดอกกุหลาบได้นะครับ อยากไปเจอพี่นิกกี้
ได้แวะไปส่งดอกกุหลาบกันได้นะครับ
ขอบคุณนะครับหิน
ได้ครับพี่ได้ครับ สวัสดีครับพี่สมรสวัสดีครับ
ครับ
สาวเยอะไหมไม่มีครับผมมีสาวแค่คนเดียวครับ วาดรูปพี่พอแล้วครับน้องๆไม่แน่นอน ใช่ครับใช่ครับไม่คือพี่ FC ย้ายวาดใช่ปะล่ะ จริงๆพี่ FC ของแต่ละคนย้ายวาดไง เขาก็วาดให้ได้แหละ ใช่ปะล่ะแต่พอวาดแล้วประวัติ ก็เรียกอะไร <laughs> ก็เรียกว่า เส้นทางไม่ค่อยดีสักหน่อย <laughs> ก็ไล่ไปดูรูปที่เขาวาดดิ <laughs> จ้างเขาวาดเดียว ใช่ใช่ใช่ เหมือนพี่ FC เขาอยากให้วาดก็ใครอยากให้วาดก็ไปส่งของขวัญไปส่งดอกกุหลาบอะไรเงี้ยให้เขาได้นะครับ <coughs> จริงหรือเปล่าไม่รู้นะแต่เขาบอกมาอย่างนั้น ให้วาดใครคนนั้นหายทันทีเลย <laughs> ให้วาดใครคนนั้นหายทันทีเลยจริงหรือเปล่าไม่รู้ วาดประวัติวาดใครก็ต้องใส่ชูชีพทำไมพี่เรือล่มอ่ะ <laughs> วันนี้ถ่ายงานครับวันนี้ไม่ได้ถ่ายงานครับวันนี้เสาร์อาทิตย์ไม่ได้ถ่ายครับเดี๋ยวมีถ่ายวันจันทร์ มีถ่ายวันจันทร์ แล้วก็วันจันทร์27 29 31ถ้าจะไม่ผิดนะ ช่วงนี้มีถ่ายยาวๆเลยครับ พี่ตูนสวัสดีครับพี่ตูนไม่เป็นไรวาดแล้ว <laughs> ประวัติมันไม่ดีไง ประวัติมันไม่ดีไงพี่นักเดินทาง วันนี้ต่ออาทิตย์นี้หยุดครับ แต่หยุดก็ไม่ไปไหนอะเพราะว่าฝุ่นมันเยอะไม่กล้าออกไปไหนสวัสดีครับพี่พีพีอุ้ยใครอะเวล34อะสวัสดีครับ ฝากของเปาหน่อยครับพี่ ใครมีอังเปาหน่อยครับส่งอังเปาให้ผมหน่อยครับ พี่สุปกรณ์สวัสดีครับ อุ้ยขอบคุณอังเปาครับ ขอแบบนี้เลยนะ ไม่เคยขอแต่ถ้า เห็นของขวัญมาใหม่ไงก็เลยขอ ไม่ค่อยขอเขินผมเขินนี่พี่หนึ่งจัดได้แล้วเนี่ย พี่หนึ่งผมครับ จะได้มีวาดใหม่เรื่อยๆมันดี เขาก็มีวาดใหม่ตลอดเลยพี่ แต่ถ้าวาด บ่อยๆไม่มีสปอนเซอร์เขาก็หนักนิดนึง <laughs> ใช่ปะ พี่หนึ่งผมครับขอบคุณ41อังเปาครับ พี่นาโตะขอเปาหน่อยเร็ว ขอพี่นาโตะ ขอพี่นาโตะพี่นาโตะ นี่อุตส่าห์ไม่มาไลฟ์นานแล้วเนี่ยพี่นาโตะ ขอเปาหน่อย ผมใส่ส่งใจส้มเขายังดีพี่นาโตะ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่นิว จิราวัฒน์ สวัสดีครับ พี่ณภัทรสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ สุพรรณมันลายสวัสดีนะครับ พี่โจ๊กเกอร์สวัสดีครับ พี่ใครได้เสื้อคอไหนแล้ววะตอนนี้ <laughs> คอ8คอ9วะ ลืมแล้วเนี่ย ได้เสื้อกันยังครับสีขาวอ่ะใช่ปะ ล่าสุดตรงสีขาวไปอ่ะ พี่ป๊อกคนเดิมสวัสดีครับ ซักผ้าพรุ่งนี้ครับพี่ธัญพัฒน์สวัสดีครับซักผ้าพรุ่งนี้วันนี้ไม่ได้ซักพี่ ได้ละสีขาวสีขาวสวยนะผมว่า แต่สเวตเตอร์ก็สวยนะ สวยสวย หัวใจ คอ ได้ จะมีมันมีครับพี่แต่ว่าเหมือนว่าเดี๋ยวรออีกนิดนึงแต่ว่ามันอาจจะมีเพิ่มราคาเพราะว่ามันจะไม่ได้แบบ เท่าก่อนหน้านี้ แล้วแต่ว่าคอสองอาจจะไม่มีละคอสองจะไม่มีแล้วแต่คออื่นๆเนี่ยจะมีมา เพราะว่ามีหลายคนอยากได้มากผมเข้าไปดูใน account ของ Demon Made ทั้งอจหรือว่าตต มีคนทักมาแบบว่า สอบถามมันเยอะมาก แบบมีคนอยากได้ น่าจะเห็นแบบว่าพี่ๆใส่กัน Resell แจ็คเก็ต ด้วยเปล่าวะจะได้ชิงขาย ไม่ resell ถ้าพี่นาโตะขาย <laughs> ไม่ resell พี่เดวี่สวัสดีครับสวัสดีครับ ถ้าพี่นาโตะขายไม่ resell แจ็คเก็ตผมใส่จนแบบว่าช้ำหมดแล้ว ใส่ทุกวันอ่ะขี่มอเตอร์ไซค์ PSC สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ FC กันเนอะ แจ็คเก็ตผมใส่จนโหผ้านิ่มไปแล้วอะ ใส่บ่อยมากใส่แบบมันไอ้นี่ลมดีอะผมชอบ ผมมีเบอร์02ครับเบอร์มงคลเผื่อ02มันเบอร์มงคลเหรอ เบอร์2เบอร์มงคลเหรอ เปิดมาเท่าไหร่เปิดมาเท่าไหร่พี่นาโตะเปิดมาเท่าไหร่ไปขายในกลุ่มดีกว่าไปขายใน Open Chat ดีกว่า พี่นาโตะก็ไปพิมพ์ใน Open Chat ดีเผื่อแบบมีคนสนใจอ่ะ